ด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมิตซูบิชิไททันเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมช่วงล่างไททันบรรทุก ห้า ตัน แล้วก็คอกแซมเหล็ก ตัวนี้จะเป็นตัวเพลาลอยไฮโปเบรกมือ เอ บี เอส ลูกปืนใหญ่นะ แล้วก็จะมีโช้คบรรทุกสี่ต้นจะเป็นแกน สิบหก โช้คตัวนี้ลูกค้าสั่งมาเลย request มาก็เป็นสีเขียวแกน สิบหก เราจะใส่ให้ สอง ต้นก็คือตรง สอง ต้นไขว้สองต้นทั้งหมดจะเป็น สี่ ต้น มีอุปกรณ์ support ด้านล่างก็คือสกี สอง ตัวนะคะ ต่อมาจะเป็นแหนบแหนบเนี่ยจะพิเศษกว่าชาวบ้านนิดนึง คือต้องเป็นแหนบตรงรุ่นของเขา ซึ่งขนาดแหนบของไททันเนี่ยจะมีความกว้างนิดนึงกว่ากว่าชาวบ้านเขานิดนึง ครั้งนี้เราจะใส่เป็นแหนบเกาะไททันสองแผ่นคือซ้ายซ้ายแผ่นหนึ่งขวาแผ่นหนึ่งแล้วก็จะมีแหนบ สิบสอง มิล แปด แผ่นนะจะเป็นการทั้งหมดเป็น สิบหก แผ่นทั้งหมด อันนี้สามารถบรรทุกได้ ห้า ตันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวคอกของลูกค้าตัวนี้ลูกค้า request มาเป็นคอกแซมเลสเมตรสามห้าโอเค แล้วก็ลูกค้า request มาเป็นสีดำของโปรตัวนี้จะเป็นตัวก้านคู่นะคะ อย่างที่เราเคยบอกกันเลย ก็คือเราจะประกันรับประกันให้อยู่ที่ สาม ปี แตกรั่วซึมคือลูกค้าเข้ามาคือเราเคลมใบใหม่ให้เลยนะคะพี่เขาเคลมมาอยู่ที่ข้างละ สาม ตันก็อันเนี้ยคือลูกค้าชอบมากสีดำสีช่วงล่างสีเขียว ลูกค้า request มาก็คือเราจัดทำให้ทั้งหมด สีโช้คสีปลายแหนบ สีเพลาข้าง ลูกค้า request เองได้ตามใจเลย แล้วก็คันเนี้ย ของโชว์รูมเนี้ยส่งรถเข้ามาทำทั้งหมด สอง คัน คันนี้จะเป็นคันที่ สอง คันแรกเนี่ยจะเป็นหัวเดี่ยวเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นรถตู้ทึบ ลูกค้า request เป็นตู้ทึบบุไม้สองเมตรสิบแล้วก็ช่วงล่างบรรทุกประมาณตันสองตัน ก็คือจะใส่แหนบอยู่ประมาณข้างละประมาณ สอง แผ่น สองถึงสาม แผ่นประมาณนี้ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะ ที่แบบสนใจ หรือแบบอยากทำช่วงล่างกับเรา หรือเอาอยากจะซื้อช่วงล่างซื้อรถพร้อมช่วงล่างเนี่ยเราก็มีครบทุกอย่างเลย สามารถแจ้งได้ว่าอยากได้รถรุ่นไหน อยากทำแบบไหน รถแปลกๆนาวาร่าไททันคือเราทำได้หมดรีโวดีแม็กคือเราทำได้หมด ก็ถ้าสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า นะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งช่วงล่างเพลาลอยโปร ไม่ว่าจะเป็นกระบะเชิงพาณิชย์รถคอกตู้ทึบล้อกึ่งล้อแม็กบรรทุก ออปชั่นเสริมต่างๆ ครบจบในที่นี่ที่เดียว สนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า โปรบรรทุกหนักยินดีให้บริการ